ก็สวัสดีทักทายท่านผู้ชมด้วยเลยกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับเกม <laughs> ALAN WAKE 2 นะฮะ กับการ์ดจอ RX 580 RAM 4 GB นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> สุดจริง <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะเกมนี้สเปคขั้นต่ำที่กำหนดไว้ RTX 2060 นะฮะ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะกิน GPU หรือการ์ดจอของเรานั้นโหดที่สุด ในบรรดาเกม ทางโลกนี้นะ <laughs> เป็นเกมที่กินการ์ดจอโหดมากนะเกมนี้ผมบอกไว้แค่นี้พอนะ ไปถามพวก ไปดูได้เลย ไม่ว่าใครที่เครื่องแรงๆที่การ์ดจอแรงๆเจอเกมนี้ไปรู้เรื่องเหมือนกันหมดนะ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูนะว่าผมพูดจริงหรือเปล่าว่าผมใช้ RX 580ผมว่าได้ขี้โม้นะ <laughs> นี่ไงฮะ Radeon RX 580 Series นะฮะแรม4 จิกนะฮะนี่ดูตรงนี้ได้นะฮะ ข้อมูลก็บอกตอนนี้ใช้ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปในตรง render เกมนะ อยู่ตรงหน้าเมนูอยู่ยังไม่โหด <laughs> ผมยังลองมาแล้วเลย RX 5600 XT ก็ยัง ประมาณ 30-40 เฟรมนะฮะ30 แต่พอลื่นๆอยู่นะ RX 586 XT พอเล่นได้อยู่ แต่ไม่ทำว่าดีนะ แต่อันนี้คือต่ำมากกว่านั้นนะ นี่ใช้แรมไป แรม32 กิกนะฮะใช้แรมไป9 กิกแล้ว CPU เป็น Core i7 67K นะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไป กระชาก <laughs> วิญญาณกับเกมนี้ ไปทำบาปกับจออีกแล้วทีนี้เราพี่น้องเอ้ย อ่ะ รอแล้วกันนะถ้ามันเข้าไปเนี่ยมันจะโหดมากเลยนะ ตอนนี้ อุณหภูมิการ์ดจอ39นะค่อนข้างเย็นเปิดพัดลมให้การ์ดจอหน่อย ความเย็นสำคัญมาก RX 580นะ ถ้ามันความร้อนเกินสะดุดมากเลยนะฮะ อ่ะดูตรงนี้นะฮะ169 เฟรมมาตอนนี้67 69 60ประมาณนี้72ไม่เกิน75ล็อกไว้ ทำถึงนี่จริงนะมันสุดยอดแล้วแหละ ผมว่าไม่น่ามันจะรอดหรอก ภาวนาว่าให้มัน30นะแต่มันไม่น่าจะถึงอะ <laughs> ผม ดีไม่ดีสัก10เฟรม5เฟรมเลยโอ้โหโอเคลองดูด้วยนะลุย เริ่มแล้วตอนนี้10เฟรมบ้างอะไรบ้างแล้วลองดูสักทีนะตอนนี้นะยังไม่ถึง อาจจะลีลาได้หนึ่งนะท่านผู้ชม จะเป็นไปได้หรือเปล่านั้นเพราะผม XMP RAM นะ แต่เมื่อก่อนผมลองเปิดดูผมไม่ได้ XMP ผมใส่แรมบัส1066 หรือ 2033 นั่นแหละ มันโหโคตรประมาณ10เฟรมนะฮะ โคตรสุดยอดในกระตุกแบบ <laughs> เหมือนเล่นเกมไม่มีการ์ดจอนะประมาณนั้นนะ ถ้า RX 580 นี่ทำได้ผมจะถึง30 เฟรมนะผมจะโอ้โห my god เลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าดู frame rate นะท่านผู้ชมนี่69 70ตอนนี้เห็นตอนนี้ยังไม่ถึง <laughs> รอดูท่อนที่มัน เป็นฉากที่กินสเปคมาก คือฉากแรกๆนั่นแหละ ตอนอยู่ในป่านั่นแหละ คือมันโหดสุดๆแล้ว คอยดูนะว่ามันจะเป็นยังไงฮะ ตอนนี้แชร์แรมไป10 จิกแล้ว ผมก็รอลุ้นเหมือนกันเลยฮะตอนนี้ โอ้โหทับบับเครื่องเรามากเลย ปล่อย CPU render เลยกัน ตอนนี้ยังไม่มีอะไร โหลดช้าก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก ยังไม่ถึงหน้านั้นนะฮะ ถึงหน้านั้นเมื่อไหร่ก็ไปหวันแน่นอนขอบคุณทาง mod ทางเพจ โดยอะไรทางเนี้ยเพจไปพร้อมแจกด้วยเลยกันเนี่ย ให้ทำ mod ซับไทยให้เราเล่นได้ดูนะ เนี่ยกำหนดไว้เลยภาษาไทยโดย อาร์ต อะไรอาร์ตเด็กด็อกอะไรนะ ใช่ชื่ออาร์ต เด็กด็อกนะฮะ ตอนนี้ก็กำกับไปตรงนี้ด้านซ้ายมือด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวไม่นานจังเลยเนี่ยตรงนี้นานค่อนข้างจะนานฮะ โอ้อะไรเนี่ย เราสามารถไปติดตามดูที่เพจได้เลยนะ ใครอยากได้ มอดซับไทยนะ เขาแจกนะฮะ โอ้ ต้องรอตรงนี้เสียเวลาน่าดูนิดเลยฮะ ขอเสียเวลานิดหนึ่งเลยกัน <laughs> ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน อยากรู้จะรอดหรือเปล่านั้น โอ้โหนานเนี่ยเราไม่อยากอัดนานมากเลยมัน เป็นอะไรที่มัน รอก่อนเลยกันไหมอดทนแน่ตอนนี้ โหลดนานจังเพลิน โอ้โหลดนานมากเลยนานมาก รอไปก่อนแน่ตอนนี้ มาอย่างเอ่ยโอ้ตายแล้ว ตอนนี้ก็ค่าจะนานแล้วว่า <sighs> เกมก็บอกอยู่ว่า แรมขั้นต่ำการ์ดจอต้อง6 กิกขึ้นไปนะคุณจะพร้อมที่จะ <laughs> คุณพร้อมที่จะสะดุดหรือเปล่าโอเคก็บอกว่าโอเคผมพร้อมจะลุยแล้ว เอาละจะรอหรือเปล่าวะ ตอนนี้ยังพอไปได้นะหุ้ย74เฟรม <laughs> ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วมันไม่ค่อยมีอะไร เอาละท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าบั๊กเรื่องเสียงฮะสะดุดเลยไงจะ ลูก
Hey, kiddo. How are
9เฟรมฮะ
you?
20เฟรม10เฟรมตอนนี้ กระโดด 75 บ้าง
I'm good, Mom. How are you?
เนื่องจาก
This trip might take a little longer than
หรือบางทีผมเป็น กับแรมผมไม่พอหรือเปล่าวะ
I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan.
เพราะ แรมผม 4 กิกด้วยดิ ถ้าแรมไอเข้าไป
Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery.
08 กิก มันจะ ไปดีกว่านี้หรือเปล่าวะ
What happened?
Just work stuff.
Right.
บ้าไปแล้วตอนนี้ 75 นะตอนนี้
Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here.
การ์ดจอ กำลัง หาวิธี render
Mom, it's so good.
No spoilers!
แต่เกมนี้ไม่กิน CPU นะ
I'll let you get back to the show.
ข้ามได้ ป่ะเนี่ย
You were supposed to wait and watch with me.
I love you both.
This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too.
โอ้โลแกนโอ้ตรง นี้นิ่งมากฮะ
And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much.
ไม่จะบอกเองบายจ้ะ
Logan? I will.
ตอนนี้ผมสะดุด เรื่องเสียงฮะเป็นตั้งแต่ตอน
Bye, kiddo.
RX 5600 XT แล้วแหละ เสียงมาก่อนพูดอีกฮะ
Logan thinks you should try cheering up.
ภาษาไทยเจ๋วเลยนะมึง ตอนนี้ 73
Snarky kid. Wonder where she gets that from.
4 ฮะ เฮ้ยอย่าโปกนะมาเข้าไปนี่ถ้ามัน30หรือ40เฟรมยาวนี่ผมจะ กราบงามๆเลยไอ้เพสู
It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town.
เราจะรักการ์ดจอนี้ ไว้ตั้งชีวิต เลย โอ้โหการ์ดจอรุ่นบุกดึกดำบรรพ์อะไรนี่มัน
Feels like the killer's leaving us a message.
ตั้งแต่ ปี 2016 17 นะฮะ 2016 นะ
I'm glad you're on this case with me, Anderson.
จริงนะเฮ้ย
It's right up your alley. You should take lead.
มันจะ8 ปีแล้วเนี่ยกี่การ์ดจอ
Think of me as the backup.
Okay.
การ์ดจอผมจะ8ปีแล้วนะ
Any words of advice?
ปีหน้าเข้า9ปีแล้วมั้งเนี่ย
Nothing that would cheer anyone up.
โอ้โห8ปีแล้วแหละมันจะ9ปีข้างหน้านี่มั้ง เรามาถึงแล้วทะเลสาบ คอนรัน
Here we are,
ก็ได้เวลาเริ่มงานเฮ้ย
Cauldron Lake.
อย่าเพิ่งตอนนี้แหละ ฉากนี่ แหละสะดุดแล้ว 1เฟรม2เฟรม3เฟรม13เฟรมแล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าเกมนี้หลุดโลกแน่นอน
Time to get to work.
ใครเจอทุกคนจะเข้าใจว่างั้น <laughs> ผมได้บ้าจริง ที่มาเสี่ยงกับเกมโหดขนาดนี้ได้
A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene.
รู้เรื่องฮะตอนนี้ 3 เฟรมฮะท่านผู้ชมเอ้ย
There's the car,
14เฟรม ฮะ
Eaten by a bear?
so where's the deputy?
เป็น ไงล่ะทีนี้รู้เรื่อง
I'll check out that map.
<laughs> การกลับมา1คำเชิญ15เฟรมฮะ14เฟรมฮะ
Worth
ปวดบ่าเลยเราโอ้ตายแล้ว
memorizing before we get swallowed up by the trees.
ดูดิ 15 เฟรมฮะสรุปว่าไม่รอดฮะ
I should take a look at that map.
แรมการ์ดจอก็ไม่พอด้วยแล้วก็ การ์ดจอก็ไม่ไหวด้วยนะตอนนี้ดูได้เลย สะดุดแน่นอนฮะ โอ้โห โคตรหลุดโลกเลยตอนนี้สะดุดฮะ แต่ว่ามัน slow motion แต่พอแบบว่าดูได้นะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะ อุ้ยเกมโหดขนาดนี้แม่งรอดชีวิตได้ก็ถือว่า เดี๋ยวนะปรับภาพต่อไปต้องปรับภาพหน่อยนะ ตั้งค่าหน่อยเช็คหน่อยดิ เอาละ โอ้โห my god เลยตัว ตอนนี้ก็เปิดแล้วนี่ว่า FSR 2 ตอนนี้เปิดแล้วเนาะ มีอะไรบ้าง VSync ก็เปิดแล้ว ตั้งค่าต่ำไว้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ประมาณนี้ อันนี้ของ NVIDIA Ray Tracing เนาะ มันต่ำกว่าเดิมล่ะ ต่ำกว่าเดิมภาพก็กากมากเลยนะตรงนี้ลองดูนะ แต่ก็ไม่มีผลนะ เพราะว่าการ์ดจอมันไม่ไหวถึงปรับยังไงมันก็ไปหวันเหมือนเดิม โอ้โห เป็น slow motion เลย เดี๋ยวนะ เช็คให้มัน <coughs> ให้มันไปให้ได้เดี๋ยวนะ ฝืนชะตานิดหนึ่งแล้วกันวะ ตรงนี้ปรับเป็น ตรงไหนเมื่อกี้นี้ ปานกลางเดิมแล้วกันอ่ะ ตรงไหนอีกวะเนี่ย ก็ต้องลดสเกลภาพลงหรือว่า เอาเป็น ไร้ขอบเลย โอเคแบบนี้บ้างแล้วก็ ตรงนี้ตั้งไม่ได้ตรงนี้ต้องลดตรงนี้ลงอีกนะ เอาเป็น สมดุลเลยกัน เอาละลองดู ขึ้นไหม ไม่มีผลเห็นไหม ปรับไปก็ไม่มีผลนะฮะ ปรับมากก็เป็น PlayStation 1 เลยทีนี้ โอ้โหก็สะดุดเลยยิ่งปรับมากก็ยิ่งสะดุดมากนะ เป็น slow motion แบบ รับไม่ได้ <laughs> เอาละเราจะเข้าใจแล้วว่ามันไม่รอดจริงๆฮะ เกมระดับเทพขนาดนี้เนาะ การ์ดจอรุ่นเรารุ่นล่างแล้วด้วยดิ ไม่รอดอยู่แล้ว ขนาดขั้นต่ำคือ ขั้นต่ำเขาระบุไว้ RTX 2060 ก็คือว่าแรงกว่า RX 580 อยู่แล้วนะ <laughs> ของเรายิ่งโคตรพ่อโคตรแม่ต่ำไปอีกทีนี้ <laughs> แต่นี่มันเปิดติดก็ยังดีอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เอาเหมือนเดิมฮะ โอเคอันนี้ก็ เตรียมจอเหมือนเดิมแล้วกันนะ เอาละต้องทำอะไรมากตรงนี้ เอาละ ชมนกชมไม้อะไรกันนะ มาตรงนี้แรงเลยแหละ13 เฟรมเนี่ย โอ้โห นี่คือแบบหลุดโลกจริง ไป let's go คือต้องเล่นแบบไม่เต็มจอแล้วก็ปรับภาพมาเล็กๆอะผมว่าน่าจะ
I have things to do,
พอทนนะ เล่นเต็มจอนี่มัน
and this is not the right way.
ลองดูเลยกันว่า ไปเรื่อยๆ15 เฟรมอะจะดันได้มาถึง30ตรงไงวะเนี่ย มันกระตุกงี้มันก็จะทำอะไรไม่ได้ฮะ โอ้โห
You're the one who wanted to switch Thornton.
ห่างกันเยอะเลยอะ
Hey, over here.
ไอ้ 56 XT คือตอนนั้นทำไว้ตอนนั้นถ้าไปดูคลิปเก่าผมน่าจะ
Hey there.
ปาไป
Agent Casey, right?
30-40 เฟรมมาตรงนี้ 60 แล้วนะ
Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the
โอ้โห
case.
You're half right.
ได้15 เฟรมนะตอนนี้
Anderson?
โอ้ my god มันยอดมากเลย <laughs> ฉันรู้แล้วว่ามันไม่รอด <laughs> ไม่รอดจริงๆฮะท่านผู้ชมเอ๋ย เอาละปรับภาพมันเล็กลงเลยกันลองดูสิ ไหนดูดิ เอาไม่ใช่ 1080p แล้วกันเอาเป็น800 x 600นะ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงไหนลองดิ โอ้โห อันนี้เป็น PlayStation 1 แล้วท่านผู้ชม <laughs> frame rate ขึ้นไหม ไม่ขึ้นฮะ17 เฟรม18 เฟรม ใครเคยเล่น PlayStation 1 PlayStation 2 ก็นี่แหละฮะ <laughs> แต่ว่าเล่นลื่นนะ
I'm gonna go check something out. Be right back.
Got it.
โอ้โห my god เลยทีนี้ ปรับยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะแต่ว่ารู้สึกว่าเกมแบบว่า หันซ้ายหันขวาไม่ค่อยโหดร้ายเกินไปว่างั้นนะ โอ้ my god เลยตัว เดี๋ยวนะฮะ มันกิเลสเกิน จะว่าไปนะ ลดภาพลงมาเป็นหน้าต่างแล้วกันนะลองดูดิ นี่ไง นี่มา ลองดิ เมื่อกี้เกือบ34อ่ะแต่มัน ไม่มีค่าอะไรเลยตอนนี้ ภาพเล็กก็ เหมือนเดิมฮะ สุดท้ายก็ทำอะไรมันก็มีค่าต่อเดิมเพราะมันไม่ไหว มันไม่ไหวจริงๆ เอามาเดิมแล้วกัน ก็ได้ข้อสรุปแล้วแหละว่ามันไม่รอดฮะ มันจะบ้าตาย เดี๋ยวนะเอ้ยกลับไปภาพคืนยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ เอากดผิดเลยนี่เรา ภาพ 1,600เนี่ย 1080p นี้ โอเคสรุปว่า ไม่รอดว่างั้น ตามนั้นนะฮะ ดูนิดหนึ่งกัน เห็นกรรมตอนนี้ โอเค ทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้ก็ทำไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมเฟรมก็15 เฟรม 67 เฟรม กลับมาภาพนี้ก็14 เฟรม15 เฟรมไม่เกินนั้น 15 16 เฟรม แต่ดูไปมันก็ แต่คนที่ทนเล่นได้ก็เล่นได้นะแต่ผมก็คงจะ ไม่ไหวฮะ
I'm not done here yet.
อยากเล่นนะ รอการ์ดจอซ่อมเสร็จก่อนนะ จะซื้อการ์ดใหม่ด้วยแหละ โอ้โหสรุปว่า แต่ข้อสรุปแล้วไม่ไหวฮะ นี่ฮะ แถวตรงนี้เราบอกเลยว่าสเปคแรงมากเลยไม่ว่าใครเล่นตรงจุดนี้จะรู้เลย <laughs> โอ้ texture มันเยอะดูดิ ดูแบบ พื้นผิวอะไรอย่างงี้มัน แต่ CPU มันไม่ค่อยกิน CPU เท่าไหร่หรอกแต่การ์ดจอเนี่ยดิ แต่ถือว่าเปิดได้ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ลำลาไปก่อนสรุปว่าไม่รอดนะฮะได้ประมาณ 12-13 เฟรม 14-15 เฟรมไม่เกินนั้น ประมาณ 13 เฟรมนิ่งๆ สุดยอดเหมือนเล่น onboard สมัยก่อนเลย <laughs> โอเคฮะคลิปนี้ก็คงต้อง ลำลาแค่นี้กันแล้วกันนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าเลยครับสวัสดีครับ